เฮ้ยเร็วกินแล้ว มิว มิวไปไหนไอ้มิวไม่อยู่ โอ้โหปี๊ดเลยใจเย็นใจเย็นลวงขาดเบาค่อยๆเล่น โอ้โห กินอีกหนึ่งตัวครับคันเดิมเลยเนี่ย เฮ้ยมาไวยังอะ
พี่สู้อ่ะ ป้าเลย
บอกถ้ากลับปะ ใจเย็น มีเยอะครับอย่างนี้มีเยอะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
นี่วันนี้เราอยู่ที่
บ่อสองร้อยไร่ลุงพลค่ะ
สองร้อยไร่อีกแล้วนะครับผม
แต่ว่าเหลี่ยมนี้เรา
ไม่เคย
ไม่เคยมาเลย
อันนี้คือริมถนนเลย
แล้วน้ำ
ใครผ่านไปผ่านมานะครับก็มีแต่คนมองข้ามนะฮะแต่พวกเรานะครับไม่มองข้ามเราจะมาลองเหลี่ยมนี้ดูนะฮะ เอ่อเพราะว่าเราเอาเหยื่อที่ตกเสร็จแล้วมาอ่อยไว้หลายรอบมาก
ค่ะ
นะก็ไม่รู้จะเป็นยังไงลองเหลี่ยมอื่นๆบ้างแต่ เอฟ ซี จะเบื่อนะฮะ ไป
น้ำลดด้วยเนี่ย
อืมน้ำลด
ลงไปตกข้างล่างได้เลย
จัดไป วันนี้ยักษ์แดงคนละสองคันครับ เป้าตักน้ำให้หน่อยฮึบ <laughs> หัวเชื้อวันนี้ครับเผือกกะทิจินดามณีหอมมาก
หัวตะกร้อบนเนี่ยเบอร์สิบ
เบรกแตก ไม่ต้องตีไกลครับ อยากไอ้หมิวคันสองเหมือนจะเด้งๆเลยอ่ะ เฮ้ยเร็วกินแล้วเร็วมิว มิวไปไหนไอ้มิวไม่อยู่ โอ้โหปี๊ดเลยใจเย็นใจเย็นลวงขาดเบาค่อยๆเล่น ไม่หยุดเลยครับ อุ้ยสวายแน่เลยอย่างเงี้ยตรงเนี้ย ตั้งตั้งคัน ตั้งคันให้มันงอไว้ อุ้ย โอ้มาไวจริง มิวช้อนไปหน่อย ยี่โตเข้าครับ อุ้ยนี่เลยที่ต้องการ โอ้โห ไม้แรกครับนี่สองร้อยไร่ลุงพล จริงเหรอ โอ้โหหลุดในสวิงครับ ไอหมิวไม่ตีอ่ะปอมมา เหรอ
เล่าเลยอะ
โอ้โหปีดไม่หยุดเลยอ่ะ
ตอนตอนอยู่เฝ้าไม่กิน
เออ เฮ้ยถือว่ากินไหวอยู่วันเนี้ย
อุ้ยใส่สวยเลยพี่ดู
โอ้โห
เตอะเลย
ไหนอุ้มนี้อุ้มนี้ อันนี้คันหมิวใช่ไหม
แล้วหนูไปนู่น
อืมนู่นไปนู่น
อุ้ย
เบ็ดอยู่ไหน
ไหนเนี่ย
โอ้นี่แหละครับ เอฟ ซี มีเยอะครับอย่างนี้มีเยอะโอ้โหแล้ว คลิปเมื่อวานเพิ่งจะบ่นไปเมนูที่หนูชอบช่วงนี้คืออะไร
ทอดมันค่ะ
ทอดมันปลายี่โซกนะได้ไปอีกหนึ่งตัว นี่สองร้อยไร่ลุงพลครับมีให้ตามหาอีกเยอะนะฮะใส่อย่างนี้ เก็บหอยเออนี่ เอฟ ซี ให้ดูอะไรฮะ ตรงนี้หอยเยอะมากนะครับนึกว่าชายทะเล ไอ้ตรงนี้คือทรายทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยแล้วหอยที่เห็นเนี่ยนะครับคือนกนะครับมันจิกขึ้นมาแล้วมันก็กินเยอะมากที่นี่แล้วก็ เอ่อนพลบอกว่าเวลาตกได้ปลาสวายเนี่ยเอาขึ้นมานะครับเวลาเอาไปทำกินเนี่ยในท้องเนี่ยมีแต่หอยครับ คือปลาสวายที่เนี่ยผูกินหอยแบบเยอะมากนะ บุฟเฟ่หอยเลยตรงนี้ เดี๋ยว วันไหนว่างๆนะครับลอง เอ่อให้งมหอยกาบนะครับขึ้นมาทำอาหารดีกว่า แต่ว่าวันนี้พร้อมหรือเปล่าเปา ทำไม
โกปิง
กลัวปิง <laughs> เราต้องหาอะไรมาทาตัวก่อนนะฮะถึงจะลงได้
ตั้มเอาผลงานมาให้ดูเปล่าแล้ว
โอ้ยไอ้นี่ดิค่อยๆลง ตาเป็นไรไหมน่ะ
ไปตีปลาช่อนมา
สองตัวครับ
เป็นไง
แป๊บเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะน้ำลง
ก็ว่าแล้วไม่ตกหน้าดินกันเลยเมื่อกี้ไป เดินไปข้างนอกกันมาน่าจะเกือบเกือบชั่วโมงได้
เดินตี
มันเดินไกลเนาะไหนไปถึงไหนมาเมื่อกี้
โน่นหนูไปแอ่งนู้น
แอ่งนู้นใช่ไหม
มาไปแอ่งนู้น
พอดีวันนี้น้ำมันลงมากนะครับแล้วก็ติดคันปลาช่อนมาด้วยเลยเอายักษ์ยางไปลองดูนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่สองแต้มเอ้าตกหน้าดินกันต่อ เฮ้ย
ใจนี่อยากไปตีปอมแล้วเนี่ย
เออ อุ้ยได้เยอะเลยเหรอ
อันนี้อันอันนี้หอยกาบ
ใช่เปล่า
ใช่อันนี้หอยตลับปะอันเล็กๆอ่ะ
อืมมันกินได้ใช่ไหม
กินได้ค่ะ
อันนี้เก็บไปทำอะไรกัน
เก็บไปกิน
กิน กลับไปผัดที่บ้าน
ลองเอาไปให้ย่ากินดู
อืม
นี่ เทียบเลย
โอ้เยอะนะ ถึงว่าที่นี่สวายอ้วนตับเลย
เขาบอกว่ามันแล้วสวายมันกินไงกินทั้งเปลือกเหรอ
กินเปลือกเม็ดทิ้งไป
อะไรอะไร
ไม่ใช่ เนี่ย
อ่ะกินเปลือกมันจริงไหม อันนี้เราต้องเอาเอาพริกตำแล้วก็ใส่ไปในน้ำ
เพราะว่า
ให้ให้มันแสบแล้วมันก็จะอ้าแล้วขี้ดิน
อ๋อมีความรู้ครับ
ขี้ดินมันก็จะออก
ใครบอกมา
คนบอกมา ดูมา
<laughs> ดูใครนพลบอกเมื่อกี้
แต่วันบอกตอนไหนหนูไม่อยู่
ก็ไม่อยู่ไงมัวแต่ไปคุยกับผู้ชาย
เดินตีไปช่อน ไปตีไปช่อน
ตอนนี้เปาไปเดินหาตีไปช่อนต่อนะฮะ แต่ตอนนี้น่าจะยากหน่อยครับ ตอนนี้คือร้อนมากนะฮะช่วงบ่าย โอ้โห กินอีกหนึ่งตัวครับคันเดิมเลยเนี่ย เฮ้ยมาไวยังอะ
ไม่สู้อ่ะ ป้าหมู
บอกถ้ากลับป่ะ ใจเย็น เปาอย่าเวอร์ ไวปรากฏ อือหือมีปรากฏด้วยครับเหลี่ยมนี้ โอ้โห สวยสวยสวย นี่หัวเชื้อน้ำครับ เผือกกะทิจินดามณีปรากฏก็กิน ยี่สกก็ชอบมันหอมมาก ดูพุงพุ้ยเลย นี่ครับปลารวมนะครับยี่สกหนึ่งปรากฏหนึ่งแล้วก็ปลาช่อนจากการตีปลอมสองตัวนะครับกับวันนี้ใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งวันนะแต่มันร้อนมากนะครับพอดีมีธุระช่วงเย็นนะฮะต้องรีบกลับนะก็ฝากไว้ด้วยครับสองร้อยไร่ลุงพลนะครับแล้วก็หัวเชื้อน้ำจินดามณีมีขายแล้วนะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลาขวดละ
ยี่
ไม่เคยซื้อไงยี่สิบห้า
ยี่ห้า
ไม่ถึงสามสิบ
นี่แหละหนูกำลังพูดเลย
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใช้ทุกวันทุกครั้งที่ตกปลานะครับแล้วก็หมานตลอดนะครับ
ค่ะ ใช่
ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย